สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ไหนใครเป็นคู่รักมือใหม่กันบ้างครับ ก็ไม่รู้จริงๆ ว่าคนเป็นแฟนกัน เขาต้องทำอะไรกันบ้าง วันๆต้องทำอะไร ทำยังไงให้ไม่เบื่อกัน อย่าปล่อยให้คู่ของคุณ เหี่ยวเฉา ไม่มีอะไรทำเป็นอันขาด ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 25 กิจกรรม เอาไว้ทำร่วมกับแฟน นำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นการลิสต์กิจกรรมชุดใหญ่ ให้คุณลองทำดู รับรองว่าได้สานสัมพันธ์กันทุกวันไม่มีเบื่อ ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ลองทำอาหารยากๆด้วยกัน ข้อที่ 2 หาเกมเล่นด้วยกัน หรือช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ ข้อที่ 3 ช่วยกันตกแต่งห้องใหม่ ข้อที่ 4 ไปปิกนิกกันที่สวน ข้อที่ 5 ไปเที่ยวสวนสนุกสวนสัตว์ต่างๆ ข้อที่ 6 หาหนังหรือซีรีส์นอนดูด้วยกัน ข้อที่ 7 หนีไปนอนโรงแรมใจกลางกรุงเทพกันบ้าง ข้อที่ 8 ไปนอนเล่นริมทะเลกัน ข้อที่ 9 ชวนกันกลับบ้านไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัด ข้อที่ 10 ล่องเรือเจ้าพระยา ข้อที่ 11 ไปเดินเล่นกันตามแหล่งช้อปปิ้ง ข้อที่ 12 ลองพาแฟนเข้าสปาดู ข้อที่ 13 ไม่มีตังเข้าสปาก็หาเวลานวดให้กัน ข้อที่ 14 ไปเยี่ยมชมโรงเรียนเก่าหรือบ้านเก่าของคุณ ข้อที่ 15 เล่นกีฬาด้วยกัน ข้อที่ 16 ไปสมัครเรียนพิเศษกัน ข้อที่ 17 ไปสมัครฟิตเนสกัน ข้อที่ 18 ไปบริจาคเงินและสิ่งของที่ถิ่นทุรกันดาร ข้อที่ 19 เคยอาบน้ำให้กันหรือยัง ข้อที่ 20 ออกไปวิ่งหรือปั่นจักรยานด้วยกันยามเช้า ข้อที่ 21 ร้องคาราโอเกะด้วยกัน ข้อที่ 22 ไปดูคอนเสิร์ตหรือละครเวทีด้วยกัน ข้อที่ 23 ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยกัน ข้อที่ 24 ซักผ้ากองโตด้วยกัน ข้อที่ 25 ไปทำบุญด้วยกันดีกว่า ชาติหน้าจะได้เกิดมาเจอกันอีก เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 25 กิจกรรมเอาไว้ทำร่วมกับแฟน จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เห็นไหมล่ะครับ ว่ายังมีกิจกรรมต่างๆ ตั้งมากมาย เอาไว้ให้คู่รักทำร่วมกัน ไม่ใช่แค่กอดกันจูบกันซะเมื่อไหร่ หากรู้อย่างนี้แล้วก็เลือกเอาสักข้อไปทำกับแฟนตอนนี้เลย ก็จะเป็นการดีที่สุดครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ